อืม อันนั้นกิน หอยเวียนหอยสังหอยเวียนกิน นี่ นี่เห็นปะดอกนุ่มๆ หัวลายๆพี่ โอ้ยแดดส่องตาเด้อกะ แดดแดดส่องตาคอยละเลื่อมตา พี่จ้ะพี่น้อง สาบลาบอยู่พี่ ขายาวๆ เก็บง่ายเพราะมันขายาวนี่ล่ะเฮ็ดอันนี้ นี่ อ๋อ จะครึ่งกระตาแล้วพี่น้องจ๋า เห็นบ่หมานอีกคือเก่า มื้อใดสิบ่หมานบ่มีออกมาบ้านเข้าป่าเฮ็ดละหมานโลด เห็นบ่ พี่สองดอกนึง โอ้ยโอ้ย เครือของแขนของอัน โอ้ย ของแขนเสือเครือเขือง เป็นน้ำ โอ้ย ขออภัยเด้อต้องเอาอันใส่ขาอัน ขวหญ้าเพราะว่าหญ้ามันยาวไหมจ้า บิดเบี้ยว <laughs> อยู่ในอันนี่ อยากเกิดขึ้นมาเลยบิดเลยเบี้ยว อีกจ้าหุ่น อยู่ในหุ่น เอ๊ะมันอยู่ในผีตัวนี้แม่ มาอยู่ในหกแท้มาเกิดหกแท้เนาะ เกิดอยู่ในอันในโพด โอ้ย พี่สองสามดอกหนึ่ง บ่แต่ดอกงามๆมันอยู่ในในพี่ พุ่นน่ะ เฮ้ย ที่ดอกหนึ่ง โอ้ยอยู่ในดิเนาะ นี่ดอกน้อยๆนี่เห็นบ่ ดอกน้อยๆบ่เอา ให้เขาบานซะ ย่านแต่เหยียบมันล่ะข่อยบ่เห็น ที่ดอกหนึ่งพี่น้องเบิ่งนี่เดี๋ยวมาเห็นเถอะเลยอยู่ ดอกง่ายหลาย นะ ป๊าดสองดอกนี่ไหมสามดอกนี่ไหมพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย อยู่เป็นแปลนซะละหม้องนี้เก็บง่าย นั่น ดอกนี่แน่ พี่น้อง นี่ เอ้ยมางามแท้จ้าเบิ่งแน่ ตุตุอวบอวบซะ อืม พุ่นเห็นบ่ มื้อนี้ได้เฮ็ดงามอีหลีพุ่นน่ะจ้ะ เฮ้ยสะออนจ้ะ ออกมาเรื่อยๆโอ้ยข่อยสิได้มาทุกมื้อจ้ะพี่น้อง นี่หยังขาวๆอยู่ข้างในนี่จ้ะ โอ้ยเห็ดดอกกะหล่ำอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งติ นั่น โอ้ยมางามแท้จ้ะเบิ่งนี่ เห็ดดอกกะหล่ำค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ยเห็ด งามคักสองกอแล้วพ่อมื้อนี้ เห็นบ่จ้าเห็ดดอกกะหล่ำนี่นี่ เอาไว้ซะ ให้บานต่อไปอีก มันหน่อยมันพอกระเทินข่อยบ่เอา เห็ดดอกกะหล่ำสองกอแล้ว พ่อมือนี่ ไป ดอกหนึ่งอีกนี่ คันอยู่ในกอหญ้าก็เอายากยากดิ ไปไปตามทางนี้ละค่ะ เห็ดอันนี้อยู่ทางเดิน อ๋อนี่อีกดอกนึง อยู่ทางเดิน เลี้ยวเข้ามาพอสีเหลืองๆ ปุ่นไปเปิดงาเอา ปุ่นน่ะ สองดอก โอ้ย อยู่ในค่ะอุ้ยพี่ทางหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่ โอ้ เห็นบ่ หลายดอกอยู่ค่ะ เห็นบ่ โอ้ย คือเป็น พี่จ้าพี่น้องนี่ ดอกหนึ่ง อยู่ป่าหญ้าเนาะ โอ้ยดอกนี้เป็นล่าแล้วบ่เอาจ้ะ อีกบ่ในป่านี่ คันมันออกมันจะออกเป็นยุ่มเป็นจุ่ม อยู่ใกล้ๆกัน นี่เห็นบ่ มาแล้วออกเป็นจุ่มอยู่ใกล้ๆกัน ไป เครื่องตาแล้วล่ะ พี่เลี้ยวมาเห็นดอกนึงอยู่ในในพี่ แดงจึงครึ่งอยู่ มันสองดอกบุ โอ้ยสองดอกอีหลีพี่ มีอีกไหมอยู่ในป่าหญ้า ให้คักดอกนี่ก็ได้นะแหละ อืม เห็นบ่ เฮ็ดนะแหละ อีกสองดอก สามดอกคุณต้น เฮ็ดน้ำหมาก อุ้ย มีอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย น้ำปักมือ อีกดอกหนึ่ง แดงจึงครึ่งแกวอยอยู่นี่ โอ้ย มีอีกบ่ ดอกนี่นี่จ้ะพี่น้องเธอเลยอยู่นี่ไหม คุณน่ะ งามหายงามเงิน ตุตุอ้วนๆซะ นี่พุ่นเห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ เธอเลอเธอเล่อยู่พุ่น มีห้อยกินเราก็มี อ๋อ เห็นบ่มีห้อยหยังมากินขาเพิ่นเห็นบ่ ขาอ้วนๆตุๆซะ โอ้ยมีสัตว์ป่ามากินแล้วค่ะพี่น้อง นี่พี่ดอกเห็นบ่ อ่ะกิมเอาซะนี่ เทียบบ่ได้มาอีก ดอกมันใหญ่มันอ้วน อืมพุ่นน่ะ สาบลาบอยู่เหลือแต่ขา ขานี่กรอบกรอบเด้อค่ะพี่น้อง พุ่นมีแนวมากินเหลือแต่ขาพุ่นตั้งซาบลาบอยู่เห็นบ่พุ่น เอ้ย พุ่นน่ะขาไหม เห็นบ่พี่ อืม ดอกนึงก็เลยอยู่พี่ หมานหมานหมาน โอ้ยมันหมานอีกเด้อมือนี้ก็ได้ โอ้ย หลุดมือ เอา หัก ไปจ้ะพี่น้องไปต่อค่ะ คุณทางคุณ คุณเห็นบ่ คุณ หลายเลย โอ้ยข้างในพุ่นยุบหมดพุ่นเห็นบ่ ใต้ไม้พุ่น ยุบหมดล่ะ จ้าพี่น้องข่อยก็หมานอยู่เกือบเต็มตาหมานอีกอยู่มือนี่ก็ได้ได้หมอบักใหญ่พุ่นละ ตามันหน่วยใหญ่เนาะ ตาหางเก็บเห็ดข่อยหน่วยบักใหญ่ อืมได้หลายโลอยู่จ้ะประมาณสองสองโลครึ่งประมาณนี้ล่ะ <laughs> ได้อัน เอาอันนี่อัน ยอดเครื่องมานำสองยอดเห็นมันงาม <laughs> นะคะพี่น้องป้าจ้า กลับก่อนบาทที่นี่ออกป่ามาแล้วพุ่น พุ่นป่าเห็ดข่อย นะคะ ออกจากป่ามาแล้วจ้ะ สิกลับแล้วปะ เอ้ยหมาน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 ทุกมือค่ะพี่น้อง ปะเมื่อก่อนบาทที่นี่จ้ะตามทางเมื่อก่อน จ้ะพี่น้อง ค่อยกลับแล้วค่อยหมานอีกแล้วจ้ะ <laughs> พุ่นน่ะ เกือบเต็มตา พุ่นน่ะ ตาใหญ่หน่วยเก่าหั่นล่ะ <laughs> หมานอีกคือเก่ามื้อนี่พุ่นน่ะค่ะ พี่น้องจ้ะ เกือบเต็มตา ไป กลับก่อนจ้ะพี่น้อง โชคดีบ๊ายบายทุกคนทุกคนค่ะ หมานทุกมื้อเลยช่วงนี้นะคะ พุ่นน่ะ แดดเต็มฟ้าค่ะพี่น้องมึงเนี่ย แดดเต็มฟ้า แดดดี ฝนลิ้นแล้วแดดดี เห็ดก็ออกดีเนาะค่ะพี่น้องจ้า จ้า โชคดีบายจ้า นี่ละบรรยากาศป่าเห็ดข่อย สิเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นทางเดิน สองข้างทางนี่ก็เป็น เป็นป่าเห็ดค่ะพี่น้องนี่ สองข้างทางนี่ นี่นะคะ นี่ เขาหาเห็ดนำข้างสองข้างทางนี่ค่ะ ปีนี้มัน มันพึ่งเห็ดออกใหม่ มันก็บ่ทันได้หลาย ปกติสองข้างทางนี่สิเต็มเลยค่ะนี่ เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งขมต่างๆ นะคะ ปีนี้เห็ดผึ้งออกใหม่ แล้วก็เห็ดผึ้งยังบ่ทันออกดอกค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นเดือนหน้าเดือนในพุ่นละ พอฝนบ่ทันเล็งค่ะ ฝนบ่ทันตกก็ได้เห็ดรวมไปก่อนค่ะ เก็บเห็ดรวมนี่ไปก่อนนี่ นี่ นี่คือเอิ้นว่าเห็ดรวมนะคะ สารพัดเห็ด เห็ดดินนะคะ ช่วงนี้เห็ดดินออก ช่วงต้นปีนี้นะคะ โอ้ย เมื่อย ปะค่ะพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ พุ่นออกไปหารถ พุ่น รถข่อยจอดอยู่พุ่นจ้ะ เห็นหน้ารถจอดอยู่พุ่นจ้ะ โอเคจ้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย